ดีๆสาระดีๆที่นี่ก็มีเป็น
มาแล้วค่ะ 19 นาฬิกากับอีก 8 นาทีนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางสวพ FM91 ด้วยนะคะ ดิฉันวรรณาแก้วแกมทองค่ะ มารายงานตัวรับหน้าที่ต่อจากคุณวิรยุทธ์ยิ่งยวด แล้วก็ตอนนี้นะคะเรา stream ผ่าน 4 ช่องทางนะคะ ทางเพจ Facebook Twitter Youtube และ TikTok ค่ะ เข้ามาติดตามกันได้ในชื่อช่อง FM91 Trafficpro นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณของนาชิตพร้อมอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวตรวจสอบสภาพการจราจรรอบกรุงกันหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็รวมถึงข่าวสารต่างๆ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่มีพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนั่นเองนะคะ คุณทยาผู้สื่อข่าวก็ไปทำข่าวแล้วก็เก็บบรรยากาศมาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยข่าวกันกับนาชิตนะคะ ในช่วงของคู่หูจราจรค่ะ
FM91 Trafficpro หนูนา-น้าชิตคู่หูจราจร
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีนะชิดด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณวนาสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ สัญญาณนะชัดไหม
ครับผม
ชัดอยู่เนอะ
ครับ
โอเคนะคะ คุณผู้ฟังก็ร่วมกันคุยข่าวนะคะ ทั้งข่าวจราจรเดินทางถึงไหนยังไงนะคะ เรื่องของรถติดไม่ติด เส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยงนะคะ หรือว่าแจ้งเหตุกันได้นะคะ ผ่านทางเพจ Facebook Twitter Youtube แล้วก็
ครับ
TikTok นะคะเนี่ยค่ะชื่อช่องอยู่ใต้ด้านล่างเลยนะคะ FM91 Trafficpro นั่นเองนะก็มาคุยข่าวกัน นอกจากเรื่องของจราจรวันนี้ก็มีหลายเรื่องราวโดยเฉพาะ เรื่องของคุณแตงโม แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่มีพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนั่นเองก็จะมี3วันด้วยกัน 11 12 แล้วก็ 13 มีนาคมนะคะ ส่วนวันที่ 14 ก็จะมีพิธีฌาปนกิจ
อืม
นะคะ ที่โบสถ์ที่รังสิตนครนายกคลอง 4 นะคะอ่ะขอไปเริ่มกันที่เรื่องของการจราจรก่อน
ครับ
เย็นวันศุกร์แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หนาแน่นกว่าทุกวัน
ค่ะ
นะครับหนาแน่นกว่าทุกวันก็หลาย เส้นทางอยู่ นะครับก็มีเรื่องของอุบัติเหตุรถชนรถเสียเข้ามาในจุดที่ยังติดสะสมอยู่
ค่ะ
ก็มีเช่นกันนะครับ โดย เส้นทางแรก เป็น รัตนาธิเบศร์งามวงศ์วานนะครับที่ ก่อนหน้านี้มีรถเสียนะครับส่วนทางหลวง9นะครับวันนี้หลักๆก็เป็นช่วงของแยก <coughs> ทับช้างนะครับแยกสะพานต่างระดับทับช้างที่จะเอาวิ่งออกไปทางบางปะอิน นะครับที่ วันนี้ตั้งแต่บ่ายมาก็รถก็ดูเต็มกว่าทุกวันที่ผ่านมานะครับถ้านับตั้งแต่วันจันทร์มานะครับวันนี้ก็ เรียกว่าท้ายนะครับเลย หน้าวัดลาดบัวขาวนะครับมาอยู่ช่วงของแยกสะพานทับช้าง นะครับก็ค่อนข้างเต็ม พอสมควร
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้เลยจาก หลังด่านทับช้างไปแล้วนะครับรถที่จะไปลง มีนบุรีนะครับจะเลี้ยวลงถนนรามคำแหงใหม่เสรีไทยหรือ ลงรามอินทรานะครับ3เส้นทาง3ทางลงที่จะไปเมืองมีน
ค่ะ
ไม่มีปัญหาหรือที่จะวิ่งกลับเข้ามาในเมืองก็ยังมาได้
อืม
นะครับส่วนถ้าเกิดว่าไปต่อบางปะอินนะก็จะมี ก่อนจะลงลำลูกกานะครับที่มีท้ายแถวก็ เลยต่อเนื่องมาสะสมตั้งแต่บริเวณด่านชั่งน้ำหนักลำลูกกา
ค่ะ
นะครับไปจนถึงทางแยกที่จะเลี้ยวลงไปทางลำลูกกาคลอง5คลอง4นะครับที่ไปได้ช้านะครับเลยจากตรงนี้แล้วก็คือ คลี่คลาย นะครับจะเข้าด่านทับช้างต่อไปด่านธัญบุรี ไปลงคลองหลวงหรือว่าไปลงที่บางปะอินก็คือดีนะครับไม่มีปัญหารถติดขัดแต่อย่างใด
อืม ค่ะ
นะครับส่วนอีกที่นะที่มีรถติดสะสมอยู่ก็คือ ถนนราชพฤกษ์กับ กาญจนาภิเษกที่จะไปบางใหญ่ นะครับตลาดราชพฤกษ์นั้นนะครับยังมีท้ายแถวอยู่ ช่วงของตลิ่งชัน และก็ช่วงของสะพานตระดับบางรักน้อย ที่จะวิ่งไปทางชัยพฤกษ์สะพานพระราม 4
ค่ะ
นะครับสำหรับต้นทางก่อนรถที่ใช้ราชพฤกษ์นะครับมาจากทาง BTS สถานีบางหว้า
อืม
ก่อนหน้านี้ก่อน 4 โมงเย็นเนี่ย นะครับมีรถบรรทุกเสาเข็มนะเสียอยู่ที่สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์
ค่ะ
นะครับ1คันแล้วก็เสียการจราจรตรงนั้นใน1เลนด้านซ้าย นะครับพ้นการกีดขวางนี่เกือบ 5 โมงเย็น
อืม
นะครับเกือบ 5 โมงเย็นก็1ชั่วโมงผ่าน ก็ย้ายไปแล้วเรียบร้อยนะครับที่เหลืออยู่ณตอนนี้ราชพฤกษ์นี่ก็คือรถที่ติดสะสมตรงคอขวด ถนนสวนผักก่อนที่จะข้ามคลองมหาสวัสดิ์
ค่ะ
นะครับที่ท้ายแถวเนี่ยยัง อยู่ช่วงของหน้าเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์อยู่
อืม
นะครับหน้าเดอะเซอร์เคิล แต่ถ้าเลยจากตรงคอขวดสวนผักไปแล้วรถที่จะไปวงเวียนนครอินทร์ไปหน้าเดอะวอล์คราชพฤกษ์ ไม่ติด
ค่ะ
นะครับจะมีรถหนาแน่นอีกครั้ง เป็นรถติดเลยนะก็คือตั้งแต่ ตรงราชพฤกษ์ หน้าวัดโบสถ์ดอนพรม
ค่ะ
นะครับที่จะวิ่งไป ตามระดับบางรักน้อยข้ามถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็จะไปทางชัยพฤกษ์สะพานพระราม 4 นะครับอันนี้เพิ่งติดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ติดยาวด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไม่มีแจ้งว่ามีรถชนหรือรถเสียเข้ามานะครับ
อืมอืม
ดูแล้ว ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบทางพื้นที่อีกครั้งหนึ่งก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในอุโมงค์นครอินทร์ตอนนี้ขึ้นและลงอุโมงค์ที่จะไปรัตนาธิเบศร์นั้นติดมากนะ
ค่ะ
ส่วนกาญจนาภิเษก ตั้งแต่พระราม 2ไปจนถึงตาระดับ บางแค ไม่มีปัญหา หน้าสมาคมชาวปากใต้ ก็ยังไม่เห็นท้ายแถว
อืม
จะเริ่มเห็นท้ายอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ตรงขึ้นสะพานต่างระดับสิมพลีที่จะไป นะครับต่างระดับบางคูเวียง นะครับจุดที่จะวนไปถนนนครอินทร์
ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปทางหน้าโลตัสบางใหญ่
ค่ะ
อันนี้หนาแน่นมาก นะครับเข้มๆเลยนะครับเลยจากช่วงของต่างระดับบางคูเวียงไปแล้ว ที่จะวิ่งไปทางช่วงของหน้าโรงพยาบาลบางใหญ่เนี่ยยังพอไปกันได้เรื่อยๆรถไหลๆนะครับไม่ได้ถึงกับจุดนิ่ง
อืม
นะครับส่วนรัตนาธิเบศร์นั้นก็จะเป็น ฝั่งที่ออกมาจากแยกบางพลูแล้วก็จะวิ่งไปที่สามแยกบางใหญ่ก่อนที่จะ
ค่ะ
วนออกไปทางด้านของกาญจนาภิเษกอันนี้ก็ยัง มีท้ายแถวอยู่
มีแผนปิดการจราจรยกคานอะไรไหมคะการทำงานตรงต่างระดับบางใหญ่
มีนะครับมีแจ้งเข้ามาจากทางด้านของแขวงทางหลวง นนทบุรี
ค่ะ
กรมทางหลวงนะครับ เปลี่ยนหนังสือมาเลยนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์เรื่องของการจัดเบี่ยงจราจร
ค่ะ
นะครับตรง ต่างระดับบางใหญ่ นะครับเพื่อที่จะ ทำการก่อสร้าง ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
นะครับสายบางใหญ่การจังหวัดกาญจนบุรี นะครับตามหนังสือที่เราได้มานี่นะฮะ นะครับเริ่มลงพื้นที่นะครับก็คือ
เมื่อวานนี้หรือเปล่า
ตามหนังสือนี่เริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่6 มีนาคม
อ่าใช่
นะครับแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่24มีนาคม
ค่ะ โอ้ค่ะอีกหลายวันนะ
ครับผมแล้วก็เป็น
อีกประมาณสัก2 อาทิตย์เศษๆอ่ะเออ
ใช่ครับ ก็เป็นการทำงานในช่วงเวลากลางคืน
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ 4 ทุ่มไปจนถึงเวลาตี 4 ของทุกวัน
อืม ค่ะ
นะครับของทุกวัน นะครับก็จะมีผลทำให้การจราจรตรงสามแยกบางใหญ่ นะครับมีการจราจรโดยเฉพาะช่องทางคู่ขนานที่จะเบี่ยงออก กาญจนาภิเษกหมายเลข 9นะครับก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็ด้านขาออกด้วยนะ
ค่ะ
ขาออกของทางหลวง9ขาออกที่จะวิ่งไปทางหน้าตลาดบีบีบางใหญ่ นะครับก็เป็นการทำงานเช่นเดียวกันเบื้องต้นที่แจ้งเข้ามาบอกว่าเป็นการติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน นะครับชิ้นส่วนพื้นสะพาน
อืม
นะครับผมก็เดี๋ยวนะขอเปิดดู พอดีหนังสือเนี่ยผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะฮะเพิ่งได้มา
ไม่เมื่อวานนี้เราก็พูดกันไปแล้วไงนะชิปเราก็พูดกันไปแล้วคือแค่อยากถามย้ำเฉยๆว่าการทำงานมันจะพ่วงไปถึง24มีนาใช่ไหมคะ
ใช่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  ใช่ฮะ ใช่ครับผม
โอเคนะคะตามนั้นนะคะ
ก็มีเป็นมีแบ่งเป็นหลายช่วงนะ
อืม
ครับช่วงแรกเนี่ยนะครับ วันที่6ถึง24เนี่ยก็จะมีซอยลงไป18ถึง22 เป็นการติดตั้งนั่งร้าน23ถึง24นะครับก็เป็นการดำเนินการติดตั้งเกี่ยวกับชิ้นส่วนพื้นสะพานอย่างที่บอกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นแผนการทำงานแล้วก็มีภาพมาด้วย
อืม
นะครับอันนี้ให้หนังสือมา
อืมอืมค่ะโอเคทีมงานส่งข้อมูลมาหน้าจอนะชิดดูด้วยนะคะบอกว่า
นะครับเพิ่งจะมา ได้มาประมาณนี้ครับ
กรณีที่น้าบอกว่ากำลังตรวจสอบอะอุบัติเหตุมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ
อืม ครับ ครับ
ราชพฤกษ์ขาออกนะคะเลยต่างระดับบางรักน้อยมา1 กิโลเมตรรถชนกัน4คันอยู่ในช่องทางหลักเลนขวานะมีกระบะ1คันนั่งส่วนบุคคล3คันเราเข้าใจว่าน่าจะชนกันรุนแรงเพราะว่ามีคนเจ็บด้วยนะคะ
ก็ จุดแถวๆนี้มีอุบัติเหตุชนกันบ่อยนะ
เออเกิดมันยังไง่
ครับที ลงจากระดับบางรักน้อย ข้ามราชพฤกษ์ข้ามที่ข้ามจากถนนรัตนาธิเบศร์ลงสะพานไปเนี่ย ผมก็เคยผ่านไปแถวนั้นเหมือนมันมีทางเบี่ยงอยู่หลายจุดเลยนะพอพ้นจากทางลงสะพานไปมีเบี่ยงด้วยมีจุดกลับรถด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนะต้องระวังกันซึ่งอุบัติเหตุล่าสุด4คันนี้ก็ทำให้รถติด
ค่ะ
ยาวมาก
ค่ะ
สำหรับราชพฤกษ์ย้ำนะครับ
อืม
ตั้งแต่ นะครับหน้าวัดสวนแก้วเลยแหละนะครับปากทางที่จะเลี้ยวเข้าไปใน ทางเข้าวัดสวนแก้วนะครับที่จะวิ่งไปข้ามคลองอ้อมนนท์ ข้ามสะพานระดับบางรักน้อย ลงไปยังจุดที่เกิดเหตุอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นก็ โอ้ติดยาวนะครับเป็นไปได้ก็อาจจะเฉลี่ยไปทางฝั่งรัฐฝั่งวงแหวนกาญจนาภิเษกแต่ทั้งนี้ฝั่งกาญจนาเอง
อืม ไม่ไหวนะ
ก็ดูไม่ดีเหมือนกัน
โอ้
นะครับติดยาวเหมือนกันคือตั้งต้นตั้งแต่ถนนบรมเนี่ย มันก็ผมว่าติดไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะ
อืม
ครับราชพฤกษ์นั้นจะมีแค่ช่วงในวงเวียนนครอินทร์ที่ยังไม่ได้เห็นท้าย
อืม
นะครับแต่พอขึ้นจากอุโมงค์วิ่งไปนิดเดียวคือจะเริ่มติดยาวๆเลยนะครับจนทะลุออกถนนรัตนาธิเบศร์
อืม คือกำลังคิดว่าถ้าอยู่ทางฝั่งของ เพชรเกษมบรมทางเนี้ยแขวงทางพื้นที่สารธรรมศพเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วจะกลับบ้านแถวบางบัวทองหรือออกไปทางปทุม ก็อาจจะต้องลองหาทางเลี่ยงใช่ไหมคะเส้นทางรองอ่ะเราอาจจะไปออกทางไทรน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าอยู่ทางฝั่ง
ก็
ตลิ่งชัน ก็อาจจะยังมีทางสวนผักลัดเลาะบางกรวยไทรน้อย ไปทางวัดสวนแก้วไปออกทางราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องเลี่ยงแบบนี้เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคู่ขนานกันระหว่างราชพฤกษ์กับกาญจนาภิเษกตะวันตกมันก็ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แล้วก็มีเหตุอุบัติเหตุที่ราชพฤกษ์ด้วย
ใช่ครับ ก็มีที่จะเลี่ยงก็มีถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับมาจากทางช่วงของปากซอยลุงประชา แล้วก็ทะลุไป วัดสวนแก้ว ไปที่แยกบางพลู ผ่านวัดบางไผ่ ทะลุออกตลาดไปวัด เล่งยี่สองบางบัวทองอันนี้เป็นเส้นทางที่จะหลบทั้งได้ทั้งกาญจนาแล้วก็หลบได้ทั้งถนนราชพฤกษ์
อืม ค่ะ
ณตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
หรืออีกด้านหนึ่งก็อาจจะนะครับใช้ เส้นทางนะครับที่ข้ามมาทางสะพาน
ค่ะ
มหาเจษฎาบดินทร์
อืม
ข้ามมาทางฝั่งท่าน้ำนนท์
ค่ะ
แล้วก็ใช้ถนนเลี่ยงเมืองนนท์ นะครับแล้วก็ทะลุไปที่แยก พระนางเกล้า
ค่ะ
ข้ามสะพานพระนางเกล้าไป ไซมาท่าอิฐ
เออ
แล้วก็ทะลุไปทางที่บางใหญ่
หรือลองสอบถามทีมงานก็ได้ค่ะปรึกษาก็ได้ค่ะว่าอยู่ทางไหนจะเดินทางตอนไหน แล้วมันมีเส้นทางไหนบ้างเพราะว่าที่เราพูดมามันอาจจะไม่ครบถ้วนเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะอยู่ต่างที่กันถูกไหมคะ
ครับ
นะคะลองปรึกษาก็ได้แต่ว่าวันนี้ราชพฤกษ์ติดทั้งวันเลยนะเมื่อเช้าก็มีอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ครับ
ติดยาวหนึบเลยเย็นก็ติดอีกนะคะ หลายคนก็งง <laughs> ติดทั้งเช้าทั้งเย็นเลยโอ้แน่นจริงเห็นมอเตอร์เวย์มีอุบัติเหตุนะคะนาชิต ไปหรือยังคะเนี่ย
มอเตอร์เวย์
เห็นภาพตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลยค่ะ
ช่วงไหนครับ
มอเตอร์เวย์ขาเข้ากิโลเมตร 26+900
26ก็แถวดัน
อ๋อน่าจะไปละน่าจะไปละ
ลาดกระบัง นะตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ดีแล้วนะครับก็จะมีที่มีรถยังเยอะอยู่ก็เป็นฝั่งกับงานขาออกของมอเตอร์เวย์ที่
ค่ะ อืม
จะวิ่งออกมาทางช่วงของแยกทับช้างไปที่ทางเบี่ยงออกร่มเกล้า
ค่ะ
นะครับที่จะเบี่ยงออกถนนพัฒนาชนบท3นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่จะออกไปทางร่มเกล้ารถยังดูเยอะอยู่
ค่ะ
แต่ไม่ได้ติดนะรถไหลตามกันได้
ค่ะ
ครับมันติดกว่าก็คือทางหลวงเก้ามากกว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะทักทายในไลฟ์กันหน่อยนะคะขออภัยนะคะตอนนี้ TikTok หลุดไปแล้วค่ะเหลือเพจ Facebook นะคะTwitter แล้วก็ YouTube นะใน YouTube นะคะคุณเชียนศรีมาทักทายกันตอนนี้ติดอยู่ที่ถนนจตุโชติที่จะออกเลียบกาญจนาภิเษกบอกติดมากเลยแล้วก็คุณธีรเชษฐ์สุนันท์ก็ทักทายกันนะคะส่วนในไลฟ์ Facebook นะคะคุณเล็กคนโก้สวัสดีครับพี่ดีเจคู่หูผมชอบพี่เต้ 100% ครับ พี่เต้ไหนคะ
สสมงคลกิจ
วันนี้มีประเด็นด้วยเดี๋ยวมาคุยข่าว
ครับ
แล้วก็คุณฉัตรมงคลชฎาแก้วสวัสดียามเย็นครับสองคู่หู
ครับผม
คุณตาไพศาลก็มาทักทายกันบอกช่วงนี้อากาศร้อนมากดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับนะคะ อ่ะสลับมาที่ข่าวหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
เนาะวันนี้ก็ คงไม่พูดถึงไม่ได้ละค่ะนะคะเรื่องของคุณแตงโม นะคะวันนี้ก็เห็น นะที่คริสตจักรใช่ไหมคะที่ไหนคะ
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
ที่อยู่ที่
นะครับอยู่ที่ สะพานสูงเขตสะพานสูงเทพมหานครในซอย กาญจนาภิเษก
ค่ะ
25นะครับซอยนี้ก็อยู่แยกออกมาจากถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก
ค่ะ
นะครับมาจากทางด้านของ ถนนร่มเกล้าศรีนครินทร์ตัดใหม่
ค่ะ
แยกจากตรงนั้นมาก็จะมีซอยทางเข้านะฮะฝั่งนั้นจะดูใกล้สุดนะส่วนถ้าเกิดมาเข้าทางฝั่ง
อืม อืม
มอเตอร์เวย์เนี่ยก็ต้องเลี้ยวนะครับเข้าไปในถนนพัฒนาชนบท
ค่ะ
3นะครับถึงจะแยกเข้าไปได้อีกทีหนึ่ง
อันนี้เราบอกเส้นทางไว้เลยเผื่อว่าอีก2วันจะมีคนเดินทางไปที่ลงทะเบียนกันไว้นะคะร่วมไว้อาลัยคุณแตงโมตั้งแต่เช้าก็เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง นะคะก็ไปร่วมกันจัดสถานที่เตรียมความพร้อมอะไรต่างๆแล้วก็บรรยากาศช่วงบ่ายหลายคนติดตามเพจก็คงจะเห็นคุณทยาไลฟ์มาซึ่งวันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าแต่ละที่ที่ไปไลฟ์เนี่ยภาพอาจจะไม่ชัดเพราะว่าโอ้โหผู้สื่อข่าวคือเยอะมากเข้าใจว่าเรื่องของสัญญาณมันอาจจะมีปัญหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็ไลฟ์มานะคะก็มีนะผู้ที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันมากมายเลยทีเดียวแต่เมื่อเช้านี้ค่ะมันก็มีความเคลื่อนไหวจากที่ทาง ตำรวจในพื้นที่ก็คือภูธรภาคหนึ่งนะคะว่าไม่รู้ว่ามันมีข่าวมาจากไหนนะประมาณว่าแบบตำรวจจะมีการแถลงปิดคดีวันนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเหมือนจะปิดคดีวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ววันนี้วันศุกร์นะคะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะท่านก็บอกว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมภัทรธิดานะคะก็ตอนนี้เนี่ยพยานหลักฐานยังคงมุ่งไปที่เรื่องของอุบัติเหตุ
อืม
สอบพยานไป80ปากยังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม ก็ยังคงมีเพียงอุบัติเหตุที่มีการแจ้งข้อหาและออกหมายจับแค่2คนเหมือนเดิมก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะ
ครับ
ส่วนการสรุปสำนวนคดีเนี่ยเขาบอกว่าต้องรอผลตรวจของโรงพยาบาลศิริราชนำมาประกอบกับนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ส่วนเรื่องของข้อมูลเบาะแสศพคุณแตงโมที่ว่าศีรษะมีรอยช้ำฟันหักหรือมีร่องรอยถูกทำร้ายใครมีหลักฐานก็ให้เข้าให้ปากคำกับตำรวจได้
ใช่ครับ
แล้วใครจะมีหลักฐานนะคะก็ในเมื่อศพอยู่ที่นิติเวช
ก็ มันคือ
แต่มีคุณไทยพูดเรื่องนี้ไงแต่คุณไทยก็เห็นด้วยตา
อืม
วันที่นำศพขึ้นมา
อืม
แต่เขาไม่ได้พูด
อืม
หลายคนถามคุณไทยว่าทำไมไม่พูดเขาก็บอกว่าก็คิดว่าก็ไปแล้วเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาก็คงจะต้องมีการแถลงอะไรกันว่าร่างกายมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าก็ไม่เห็นมีการแถลงอะไรแล้วมันก็ใช้เวลาสักพักใหญ่แล้วเขาก็เลยออกมาพูด
ครับ อืม
กับสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับก็คือตามข่าวก็บอกว่ายังไม่เห็นนะครับทางเจ้าหน้าที่มาพูดถึงบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณศีรษะ
ค่ะ
หรือว่าใบหน้า
ค่ะ
อะไรต่างๆคือก็จะ พุ่งไปที่โคนขา
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่เป็นแผลใหญ่อันนั้นโอเคอันนั้นมีการพูดกัน
หมายถึงที่ตำรวจออกมาพูดใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีการพูดถึงบาดแผลที่บริเวณโคนขาแต่ว่าตรง
อืม
นะครับบาดแผลที่บริเวณใบหน้าหรือว่าศีรษะอะไรต่างๆ
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้เห็นพูดถึงอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยได้ออกมา
อืมค่ะ
พูดถึงในประเด็นนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งทางนิติเวชเองก็เตรียมที่จะ เรียกนะครับผู้ที่ผ่าพิสูจน์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในส่วนนี้ มียังไงบ้างนะครับยังไงบ้าง
เมื่อวานมีการออกมาพูดแล้วว่าไม่มี
อืม
ไม่มีบาดแผลที่ศีรษะ
ครับ
ไม่มี
ฮะ ฮะ
นะคะแต่ว่าถ้าจำกันได้เนี่ยตอนที่คุณแตงโมประสบอุบัติเหตุที่รถคว่ำจำได้ไหมคะ
ครับ ซึ่ง ฮะ
ฟันเธอหักนะ
ครับผม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่ฟันหักไปมันจะเกี่ยวกับใช่ไหมคะเพราะว่าศพก็จมน้ำไปพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะคะอ่ะก็ว่ายืนยันวันนี้ยังไม่มีการแถลงปิดคดีอะไรนะคะตามที่เคยมีการนำเสนอข่าวยังไม่มีนะคะ
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าใจว่าเรื่องของคดีไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ละเพราะวันนี้ก็เป็นวันแรกของพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดาที่คริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพนะคะที่เราก็ติดตามบรรยากาศวันนี้นะเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
นะ ครับ
ญาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมก็ไปส่งคุณแตงโมกลับสู่อ้อมกอดพระเจ้านั่นเองนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ในพิธีกันอยู่ด้านในส่วนผู้สื่อข่าวก็ตอนนี้ก็มีทั้งไลฟ์สดจากพิธีด้านในนะคะแล้วก็เมื่อช่วงเย็นก็จะเป็นพิธีด้านล่างบรรยากาศจากด้านนอกนะคะนะก็อย่าลืมนะคะ3วันด้วยกันใครที่ลงทะเบียนไม่ทัน เขาก็จะมีลิงก์ใช่ไหมคะณชิตที่ให้เข้าไปเพื่อชมการถ่ายทอดสดได้
ก็ติดตามผ่านทาง โซเชียลมีเดียแทนนะครับในช่อง Facebook นะครับหรือ YouTube นะครับก็จะมี
ค่ะ
แจ้งไว้แล้วนะครับใน Facebook Fanpage ของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
ค่ะ
นะครับในช่องทางที่จะติดตาม พิธี
ค่ะ
นะครับไว้อาลัยคุณแตงโม ครับผม
ค่ะนะคะซึ่งวันนี้ ตอนที่ นะผู้สื่อข่าวก็ไปทำข่าวนะคะคนที่อยู่ในเรือรู้สึกว่าวันนี้เท่าที่เห็นมีคุณกระติกมาก่อน แล้วก็เอาดอกไม้ไปวางไว้ที่หน้ารูปคุณแตงโม
ครับ
แล้วก็มีการก็ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าก็ร้องไห้ นั่งอยู่สักพักได้ประมาณ15นาทีก็ขอตัวกลับไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะคุณกระติกนะคะแล้วก็มีการเขียนข้อความ
อืม
บรรยายความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณแตงโมซึ่งต้องบอกว่าเป็นทั้งตัวเองเป็นทั้งผู้จัดการเขาเป็นทั้งเพื่อนสนิท
อืม
ลูกของคุณกระติกก็เป็นลูกบุญธรรมคุณแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการเขียนข้อความกันก็ว่ากันไปแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
อืม
จากนั้นก็เป็นคุณแม่พนิดานะคะเดินทางมาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใดตอนแรกเหมือนจะมีการแถลงข่าวจากคุณแม่แต่ไม่มีคุณแม่ก็ต้องขึ้นไปกล่าวคำไว้อะไรอะไรด้วยคุณดายศก็มานะคะแล้วก็เข้าไปที่ห้องพักรับรองด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ในช่วงไลฟ์ตอนหัวค่ำนะที่คุณทยาแล้วก็ผู้สื่อข่าวไลฟ์เนี่ยนะคะก็เห็นนะคะคุณปอ คุณโรเบิร์ตแล้วก็คุณจ๊อบ แต่ดิฉันไม่เห็นคุณแซนนะไม่แน่ใจนะคะว่ามาหรือเปล่า
นะก็เป็น กลุ่มเพื่อนนะครับที่อยู่บนเรือนะครับในคืนที่เกิดเหตุนะครับที่มีการเดินทางมานะครับ
ค่ะ
บางคนนะครับที่มาแต่บางคนก็
อืม
ไม่ได้มานะครับอาจจะเป็นวันหลังไหมนะครับก็ต้องดูกันต่อว่าพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้นะครับจะมีส่วนที่ยังไม่ได้มาเนี่ยมา
อืม
ด้วยหรือไม่ นะครับมาด้วยหรือไม่แต่ที่เห็นวันนี้ก็คือเรื่องของ
อืม ค่ะ
กลุ่มคนในแวดวงวงการบันเทิง
ค่ะ
นะครับกลุ่มเพื่อนพี่อะไรต่างๆของคุณแตงโมนะครับที่เคยรู้จักมักคุ้นกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็เดินทางนะครับมาร่วมในพิธีไว้อาลัย คุณแตงโม
ค่ะ
นะครับวันแรกด้วยนะครับก็
อืม
เยอะครับนะครับที่มาในวันนี้เยอะเหมือนกันครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ คุณเบิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มานะคะก็เห็นบอกว่าก็ ร้องไห้ต่อหน้าภาพคุณแตงโม ภาพที่ขึ้นอยู่ในไลฟ์ตอนนี้เนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อวาน
ครับผม
ก็คือวันที่เขาไปจัดเตรียมสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณเบิร์ตใส่เสื้อสีชมพู นะคะแล้วก็ใส่หมวกนะคะแล้วก็อยู่ในงานนี่แหละก็เห็นบอกว่าก็ร้องไห้ร่ำไห้ นะคะเพื่อนๆก็คอยดูแลล่ะ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ เสียใจที่สุดล่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนใกล้ชิด
นะคะ
คนหนึ่งเลยนะครับที่อยู่กับคุณแตงโม
ค่ะ
นะครับก็คือแฟนของคุณแตงโมเองคุณเบิร์ต
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ช่วง 18:50 น.ก็มีการเปิดเพลงเปิดวิดีโอประมวลภาพของคุณแตงโมตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะคุณเบิร์ตก็ลุกขึ้นแล้วก็เหมือนยกมือมาซับน้ำตาแล้วก็เดินออกจากบริเวณงานไปจากนั้นกลุ่มเพื่อนของคุณเบิร์ตก็เดินตามไป ปลอบอ่ะ ก่อนที่จะเดินกลับเข้ามาร่วมงานพิธีอีกครั้งหนึ่ง นะคะอ่ะก็ดูแลเนาะนะคะแล้วก็ แม้ว่ามีหลายคนที่ ลงทะเบียนไม่ทันใช่ไหมคะเพราะว่าก็มีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงานในแต่ละวันด้วยจากเดิมที่อย่างที่บอกอะว่า 3,500 อย่างเงี้ยค่ะสถานที่ถ้าเต็มพิกัดก็ 3,500 แต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดก็ต้องมีการรักษาระยะห่างมันก็รับลงทะเบียนได้น้อยกว่านั้นในแต่ละวันก็ทำให้วันนี้เนี่ยก็มีบรรดาเหล่าแฟนคลับนะคะที่อาจจะไม่ได้ไปร่วมงานใช่ไหมคะที่คริสตจักรเนี่ยนะคะไปร่วมไว้อาลัยก็เดินทางมาที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1ที่จังหวัดนนทบุรี
ครับ
นำดอกไม้นำช่อดอกไม้มาวางที่โป๊ะเรือเนี่ยแหละค่ะก็เป็นจุดที่เราพบศพคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
อืม
ก็นำดอกไม้มาไว้อาลัยคุณแตงโมค่ะ
ครับ
นะหลายคนก็บอกว่ายังเศร้าอยู่เลยยังทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนก็บอกว่าก็แม้ว่าจะไม่ได้ไปร่วมไว้อาลัยในสถานที่ที่เขาจัดพิธีขึ้นเนี่ยแต่ก็มาตรงนี้ก็เหมือนได้ส่งคุณแตงโมเหมือนกัน
ครับ
ดอกไม้เต็มโป๊ะเลยนะคะตอนนี้ค่ะ คือคนไปเยอะมากจนทางเทศบาลนครนนทบุรีเขาต้องส่งเจ้าหน้าที่อะค่ะคือ1เข้ามาจัดระเบียบ2เข้ามาทำความสะอาดจัดเก็บ
ครับ
ก็คือมันอาจจะมีดอกไม้ที่แบบตั้งแต่วันแรกๆกันเนอะก็เก็บแล้วก็คือพยายามจัดระเบียบเพื่อให้โป๊ะมันมีพื้นที่เพื่อที่จะรองรับคนที่นำดอกไม้มาวางได้
อืม ใช่ครับ
คนเยอะมาก
ก็เชื่อว่าน่าจะ คือน่าจะมีต่อเนื่องนะครับในระยะนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่มีพิธีไว้อาลัย
ค่ะ
นะครับของคุณแตงโมเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง
อืม
13 มีนาคมเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าแฟนคลับนะครับหรือว่าคนที่ ชื่นชอบนะครับในตัวของคุณแตงโมเนี่ยจะมีการนำช่อดอกไม้หรือว่าข้อความอะไรต่างๆไปวางที่
ค่ะ
โป๊ะเรือนะครับท่าที่บริเวณท่าพิบูลสงคราม
อืม ค่ะ
นะครับอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับอยู่ด้วยเหมือนกัน
อืมเยอะเยอะเยอะนะคะ
ครับ
ก็มีหลายคนที่เป็นแฟนคลับก็แบบก็แสดงความคิดเห็น นะแล้วก็ มีบางท่านก็แสดงความคิดเห็นเรื่องของรูปคดีด้วยเหมือนกันอะไรแบบนี้
ก็
หลายคนวันนี้เห็นด้วยกับพี่เต้นะ
ฮะ
โอ้พี่เต้ว่าไงคะวันนี้พี่เต้บอกว่าโพสต์ Facebook ถึงท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะ
ครับ
บอกว่าให้ท่าน นะคะช่วยพิจารณาออกคำสั่ง นะคะ ก็คืออายัดศพคุณแตงโมเพื่อที่จะชันสูตรรอบสอง
อืม
ให้มันเกิด คลี่คลายความสงสัยของประชาชนของสังคม
ครับ
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
เพราะว่าท่านพูดถึงว่าคือพี่เต้เนี่ยนะคะหรือคุณเต้มงคลกิจเนี่ยคือพูดไปถึงตำแหน่งของท่านนายกเลยนะที่ท่านเองก็ดูแล
ฮะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมคะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ามันคดีมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเสื่อมเสียหรือเปล่ามันจะยังไง
อืม
ท่านนายกต้องมีคำสั่งนะท่านนายกต้องลงมาดูนะ
ก็ห่วงในเรื่องของ ศรัทธา
อ่า
นะครับที่มีต่อ ตำรวจ
เออ
ในภาพในเป็นภาพใหญ่
ใช่
นะครับที่สังคมจับตาอยู่
อืม
นะครับจับตาในคดีนี้แล้วก็มันก็จะรวมไปถึงทางเจ้าหน้าที่ที่ไม่ว่าจะเป็นชุดทำงานหรือว่าภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นห่วงในจุดนี้
บอกสังคมปัจจุบันยังมีข้อกังขาหลายด้าน
ครับ
ซึ่งถ้าสตช.เร่งรีบปิดสำนวนในการทำคดีแต่ฝ่ายเดียวให้เป็นคดีประมาทเกรงว่าประชาชนจะเสื่อมศรัทธาในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านรัฐมนตรีกำกับอยู่
อืม ครับ
บอกแบบนี้เลยนะ
ก็
แล้วพูดไปถึงนานาชาติด้วยนะ
คือ ครับ
ระบบยุติธรรมไทยด้วยนะ
นะฮะ
เออ
ก็คือวันนี้นะทางด้านของกระทรวงรัฐบาล
อืม
นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ ค่ะ
ได้นะครับมีการกำชับตำรวจ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนเร่งรัดการ เรื่องของคดีการเสียชีวิตของ คุณแตงโม
ค่ะ
นะครับให้เร่งสืบสวน
อืม
ทุกข้อสงสัย
อืม
อย่างรอบคอบตามหลักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญต้องโปร่งใส
แต่ท่านนายกก็ย้ำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ทางกระทรวงรัฐบาลเองก็ออกมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าคือกำชับทาง
ย้ำอีก อืม
เจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยนะครับทำคดี การเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย นะครับให้รอบคอบ
อืม
นะครับแล้วก็สืบสวนทุกข้อสงสัย
อืม
ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็
อืม
ให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
พร้อมทั้งให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจด้วย
ค่ะ
ในการทำงานก็คือให้ยึด ในเรื่องของข้อกฎหมายวิชาชีพ
อืม อืม
นะครับเป็นหลักนะแล้วก็ได้พูดถึง
อืม
พิธีนะครับในงานด้วยว่า
อืม
ก็ที่กำลังจัดอยู่ในวันนี้แล้วก็มีต่อไปถึงวันที่
ค่ะ
13 มีนาคมเนี่ย นะครับให้ดูแลเรื่องของ คนนะครับที่เข้าไปร่วมงานให้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุข นะครับก็ด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดที่มีอยู่
อืมค่ะ ก็จะยังไงต่อไปก็เดี๋ยวติดตามกันเนาะแล้วก็คือมันต้องติดตามแล้วแหละเพราะว่า
นะครับ
จะมีพิธีฌาปนกิจ 14 มีนาคมนี้แล้วอะค่ะคือจะยังไงจะสามารถชันสูตรได้ไหมหรือจะยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามกันละกันนะคะ
ครับ ครับผม
อ่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยที่คอมเมนต์กันเข้ามา
ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่เจอกันนะคะเจอกันวันจันทร์